โอ้ยเด้น้อ สมมุติว่าคันเจ้าเป็นสามีน้อง ขอเช้าสองแลงสาม ได้บ่น้อพอเนื้ออุ่น ให้หอมแก้มละมุน ก่อนสิออกจากบ้านไปหาสู่ต่องาน ยามมื้อแลงคันกลับมาฮอดบ้าน นอดบ้าน หอมสามเทื่อเด้อตาหวาน เช้ากะสอง แลงกะสาม เจ้ารับไว้บ่น้ออ้าย